สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ พบกับเซลปิ๊กค่ะ
เซลจอยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแนะนำแคมเปญนะคะ แล้วก็พาชมรถนะคะ ตัว Revo D Cab นะคะ ตัว เอ็น ที ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้มีแคมเปญอะไรบ้างคะคุณจอย
แคมเปญก็มีอยู่สองแคมเปญเนาะ
ค่ะ
หนึ่งรับรถแปดร้อย
จ้ะ
สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
แปดร้อยมีเงื่อนไขอะไรบ้างคะ
เงื่อนไขเป็นพนักงานประจำรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ หก เดือนขึ้นไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อหกเดือนแค่หกเดือนทำงานประจำหกเดือนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะย้ำนะคะเป็น
ต้องมีสลิปเงินเดือนไหมคะ
อ่าสลิปไม่ต้องก็ได้ค่ะ แต่ขอหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ
อ๋อค่ะ
ขอย้ำนะคะ ต้องเป็นพนักงานที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น
ค่ะ แล้วก็มีอื่นๆอีกไหมคะ เช่น
อ่าหรือเป็นลูกค้าครอบครองรถรุ่นใดก็ได้เนาะ เกิน สอง ปีค่ะ
ค่ะ ก็สามารถใช้
เงื่อนไขรับรถแปดร้อยได้เลย
อ๋อ แล้วตัวดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
ในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะต้องดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผ่อน สี่ ปี ห้า ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ห้า ปี หก ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน หก ปี เจ็ด ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วตัวนี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรอื่นๆใช่ไหมคะ แค่เราสามารถใช้เงินดาวน์เปอร์เซ็นต์ตามที่แจ้งไปก็สามารถใช้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะคุณจอยคะสอบถามเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าที่ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ของโตโยต้าล่ะคะ มีอะไรเพิ่มเติมให้ไหม
รับไปเลยค่ะ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนี้จะไปลดเงินดาวน์หรือจะไปลดตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้รวมกับแคมเปญอื่นๆไหมคะ หรือว่า
ไม่รวมเลยค่ะ
อ๋อ ได้สามหมื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ สามหมื่น เลย
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น โตโยต้ารีโว่ สี่ประตูที่เราแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวปิ๊กพาชมรถเลยค่ะ เชิญค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถที่พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ที่ลูกค้าจะมารับรถภายในพรุ่งนี้นะคะ ก็ติดติดตั้งอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างที่แถมนะคะจะเป็นของแท้ของโตโยต้าหมดเลย ชมเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันสาดนะคะ จะรู้ได้ไงว่าเป็นของแท้นะคะ สามารถมาดูได้ข้างในตรงนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะ ถ้าเป็นของแท้ของโตโยต้านะคะ จะมีกิฟตัวนี้นะคะ เพื่อเวลารถขับรถเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ลมกระแทกค่ะ ตัวกันสาดจะไม่พับ ปั๊บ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 แบบนี้นะคะ หยุด หน้าบัน เริ่มระบอกคุณเนตี้ เอา อันนี้นะคะ จะเป็นตัว liner ค่ะ liner ตัวนี้นะคะ ลูกค้าส่วนมากจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าจะมาจากตัวรถนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ตัวรถจริงๆจะมาแค่ตัวรถนะคะ liner ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมที่เราติดตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเบ้ากันรอยค่ะ เบ้ากันรอยตัวนี้นะคะ ของแท้โตโยต้าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่มันจะเป็นลาย Kevlar ค่ะ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ชมเลย เดี๋ยวปิ๊กพาไปชมรอบรถค่ะ เชิญค่ะ
ในส่วนของภายในของเกรด Entry นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ กุญแจยังเป็นกุญแจรีโมทอยู่นะคะ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์กระปุก หก เกียร์สปีดเลย มี Eco Mode Power Mode นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะเบาะหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ มีที่พักแขนเก็บแก้วน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ พอรับชมรถคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะคะ แอดไลน์มาที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เซลปิ๊กกับเซลจอยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ